ครับ มื้อนี้ตอนเช้าเนาะ ก็สิมาขอเว้าเรื่องกาลเทศะเนาะ กาลเทศะคือหยัง ก็คือ ความรู้จักความหรือบ่รู้จักความ ความรู้จักความนี่ก็หมายถึงว่า ยกตัวอย่างคือจั่งไปทำบุญจั่งซี้แม่นบ่ ไปวัดไปจังหันจั่งซี้ แต่ก่อนนี่ สมัยก่อนนี่ คนเฮาเวลาไปวัดไปทำบุญอยู่วัดนะ เพิ่นจะสงบเด้แม่นบ่ล่ะ เพิ่นจะบ่เว้าเสียงดัง เข้าไปในศาลาในหยังจั่งซี้นะ คันเว้าเพิ่นก็จะเว้าแต่ซุมที่เป็นแม่ครัวที่เป็นแบบแม่ออกผู้เพิ่นจัดอาหารจั่งซี้นะ แบบเพิ่นก็จะเว้าแต่จั่งใดล่ะ เอ้า ยกพาข้าวไปให้พระเด้อ พระนี่พระนั่น เอาแนวกินถ้วยนั่นถ้วยนี้มาใส่อันนี้ เอาแกงนั่นแกงนี้มาใส่นี่ เพิ่นก็จะคุยกันจั่งซี้นะ เว้าค่อยๆ แม่นบ่ล่ะ ไปยกพาข้าวให้พระ แล้วบัดนี้ผู้ลางคนก็ถามไปอีก บ่เห็นมาวัดจักเทื่อเนาะ เจ้าไปอยู่ทางใดบ่เห็นจักเทื่อเลยนะ ก็จะคุยกันถามไถ่ถามไปจั่งซี้ล่ะ แต่ก่อนคุยกันค่อยๆ แต่คุมื้อนี้บ่ฮู้จักกาลเทศะอิหยัง เข้าไปในศาลาไปเว้าอิหยัง โอ้ เป็นจั่งใดเมื่อคืนกรีดยาง ยางออกดีบ่ นั่น ใส่เสียงมันเว้าแบบเต็มที่เลยเด้ ยางออกดีบ่เมื่อคืน เจ้าไปกรีดยางอยู่บ่เมื่อคืนน่ะ โอ้ย ไปกรีดฝนตกห่ำ บ่ได้ยางหรอก ผู้ลางคนก็คุยกันว่า เมื่อคืนไปหาปลาอยู่บ่ ไปอยู่ ไปอยู่ โอ้ ได้ปลามาบักหลายนึงเมื่อวานเนี่ย โอ้ ฝนตกน้ำขึ้นปลาแล่น ไปคุยกันเรื่องที่แบบว่าเรื่องที่บ่เกี่ยวกับในวัดนะ เพิ่นคุยกันความหมายคือว่าเพิ่นเว้าแบบว่าเรื่องที่แบบว่า คือที่จริงเพิ่นบ่เว้าดอก เพิ่นก็เว้าว่า ยกพาข้าวพานั่นพานี่ไปให้พระเด้อ ไปยกไป เอาแกงนั่นแกงนี้มา เพิ่นก็คุยกันค่อยๆ แม่นบ่ ซุมที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดอาหารแนวกิน ก็บ่ต้องเว้าต้องคุยกันดอก เงียบโลด อันนี้ยังเว้าบักแฮง แต่ว่าพระเพิ่นได้ใช้เครื่องเสียงเว้าคุมื้อเนี่ย เพราะว่าโยมหั้นงำเบิดนะ แต่ก่อนนี่พระเพิ่นจะใส่ปากเว้าธรรมดา โยมก็ได้ยินแล้วบ่ในศาลา คุมื้อนี้บ่ได้แล้ว สวนเสเฮฮาเว้ากันไป จักในศาลาบ่ศาลา เว้าบ่มีความสงบเสงี่ยมหยัง ถามกันไปเรื่องทางอื่นพู้นน่ะ โอ้ ดอก สังเกตเบิ่ง โอ้ มันบ่ฮู้จักความ บ่ฮู้จักกาลเทศะหยังตั๊วแม่นเนาะ คันว่าไปงานศพว่าซั่น แทนที่จะโศกจะเศร้ากัน พุ้นน่ะ ไปแซวผู้นั้นผู้นี้ เฮ้ย กินหลายเด้อ น้ำหวาน เบาหวานแตกเด้อ พากันหัวนี่บัด ฮ่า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  ไปงานศพก็ได้ แทนที่จะเงียบ ซึมเศร้า แบบว่าอยู่ในความโศกเศร้าแบบจั่งซี้นะ อันนี้ยังคุยกันไปเรื่องตัวนั้น หัวขวัญกันไป โอ้ยเนาะ นี่ว่ากับอันหนึ่งคือกัน ผู้ลางคนนะ คือจั่งเด็กน้อยวัยรุ่น หรือว่าบ่แม่นเด็กน้อยวัยรุ่นก็ได้ คนเฮานี่ล่ะ ลางเทื่อเขาเจ้าคุยกันนะ ผู้ใหญ่เพิ่นคุยกันเนาะ เรื่องแบบซีเรียสนะ เรื่องแบบความเป็นความตายนะ เรื่องแบบเว้า เรื่องนี่ก็ฟังนำเพิ่นหั้นล่ะ เพิ่นก็เว้าเรื่องแบบ ในเรื่องของเพิ่นหั้นล่ะ ความเป็นความตาย เรื่องซีเรียสเนาะ บาดนี้พอมีหมู่เข้าไปหาบัดนี้ ผู้หนึ่งย่างเข้าไปหาบัดนี้ ไปแทรกเพิ่นอยู่บัดนี้ โอ้ย บ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อเนาะ โอ้ย บ่เห็น นี่ไปอยู่ทางใดมาวะ โอ้ย บ่เห็นหน้าเห็นหนวดจักเทื่อ ไปร้อนเว้าไปแทรกเพิ่นเด้อล่ะ บัดนี้เขาเจ้ากำลังคุยกันอยู่ เพิ่นก็หยุดแล้ว ซุมผู้ใหญ่เนาะ เอ้า แม่นหยัง หยุดนะ คือเฮาอย่าฟ้าวไปแทรกเพิ่นเว้าเด้อ ถามก็อย่าฟ้าวถาม เพราะว่าบ่เห็นหน้าเห็นตากันนะ คันจะถามก็ถามค่อยๆ ก็ได้ ไปไหนมา คือบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ เขาเว้าค่อยๆ ก็ได้ อันนี้นะไปฮ้อง โอ้ย บ่เห็นหน้าเห็นหนวดจักเทื่อ โอ้ย เนาะ จักไปอยู่ทางใดมาเนาะ บ่มาหามายามกันจักเทื่อ เขาเจ้าคุยกันเรื่องแบบซีเรียส เรื่องที่แบบมันเอาความเป็นความตายจั่งซี้ มันสิหยุดเว้าโลดเด้ ซุมผู้ใหญ่น่ะ เอ้า ลางเทื่อเพิ่นอาจจะคิด มันคือบ่ฮู้จักหยังแท้ มันคือมาเว้าแทรกเว้านั่นนะ ถ้าให้เพิ่นเว้าจบซะก่อน แล้วก็ยังไปเว้าแทรก ก็ยังไปถาม บัดนี้เพิ่นก็จะได้มาคุยนำนะ ก็เลยบ่ฮู้จักความกันดอก คุมื้อนี้คนเฮาอะ คือจักเว้าหยังก็เว้าโลด บ่ว่าจะเป็นไปทำบุญ ไปในวัดในวา ไปในศาลานั่น คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป คุยกันก็บ่คุยค่อยใส่เสียงเต็มที่ ถามเรื่องนั้น เออ นาเจ้าได้ข้าวเกิดดีบ่ พุ้นน่ะ ไปคุยเรื่องที่บ่แม่นเกี่ยวกับในการทำบุญในศาลาที่นี่ โอ้ ก็เลยมาเว้ามาบอกให้ฟังส่ำนี้ล่ะ กับคนที่ฮู้จักความอยู่ก็บ่ได้ว่าดอก ว่าให้คนที่บ่ฮู้จักความ บ่ฮู้จักกาลเทศะล่ะ ต่อไปก็ยังจับหนักกว่านี้ ผู้ใดที่บ่ฮู้จักความกาลเทศะอิหยังน่ะ ก็มาขอเว้าคลิปส่ำนี้ล่ะ